สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ สนุกสนานแต่ละวันพยายามสร้าง ชีวิตของเราเนี่ยให้เกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์จ้า ก็บอกภาษาลาวก็ว่า สร้างบรรยากาศการใช้ชีวิตแต่ละมือให้มีความสุขเพราะว่าทุกๆมือเป็นมือมหัศจรรย์ <laughs> จ้ะทุกๆวันเป็นวันมหัศจรรย์ลมหายใจเข้าออกของเรา เพราะว่าชีวิตของเรานี้ก็ น้อยนักแต่ก็สำคัญมาก ชีวิตนี้กว่าจะเกิดมาได้ก็ต้องใช้เรื่องราวต่างๆนานานะจ๊ะ การที่เขาบอกว่าไปขอลูกจากเทพเจ้า แล้วก็เทพเจ้าประทานลูกให้อันนั้นก็เป็นความเชื่อตาม คือ คนต้นคิดนั่นแหละจ้าก็จะคิดว่าขอลูกเทพเจ้าแล้วก็จะได้ลูกไม่ต้องมี ทำอะไรกันก็ได้นอนเฉยๆก็จะมีลูกอันนั้นก็ไม่ใช่จ้ะต้องเกิดการผสมพันธุ์กันต้องเกิดการมีเพศสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวของมนุษย์และสัตว์นั่นแหละจ้าหรือราวต้นไม้ มีการ ผสมเกสรผสมเรื่องราวต่างๆก็ได้ผลผลิตนั่นแหละจ้าเรื่องราวต่างๆก็เป็นการใช้ชีวิตแต่ละคนก็ล้วน ส่วนมากก็มีกิเลสตัณหา ผสมผสานเข้ามานะจ๊ะก็บางคนก็จะมีมโนดราม่าจะเป็นของใช้ภาษาไทยก็จะเป็นว่าเรื่องราวปรุงแต่งจิตความคิดของเราเองนั่นแหละจ้าเพราะว่าคิดเอาเองว่าแบบนั้นแบบนี้เพราะว่ากิเลสตัณหาราคะนั้นมันช่างหอมหวานยิ่งนัก จนมีหนังเรื่องหนังจีนที่เขาออกมา แสดงเกี่ยวกับพระราชาหรือมหาเล็กองครักษ์อะไรจ้ากิเลสตัณหาราคะราคะใครหรือจะหยุดได้นั่นแหละจ้าก็เป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตเพราะว่าชีวิตของเรานั้นก็ต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆสำหรับคนที่ไม่ได้พิการไม่ได้นอนอยู่แต่บ้านเฉยๆนะจ๊ะแต่คนที่เดินทางออกไปทางนั้นได้นะจ๊ะต่างๆนานาจ้ะการเดินทางเรื่องราวของชีวิตพบเจอสิ่งต่างๆการเรียนรู้ต่างๆนานาแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า เราก็เห็นสิ่งต่างๆมากระทบทาง สัมผัสของเราทางตาทางหูทางจมูกทาง ปากทาง ความคิดนั่นแหละจ้าได้รับรู้ต่างๆนานาเพราะว่าสำหรับคนที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็ เป็นเส้นประสาทยังไม่ได้เสียหายไปนั่นแหละจ้าก็เรื่องราวชีวิตก็เหมือนกับเสมอจันทร์พูดเรื่องราว ของ ความรักยังมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งก็ อยู่ใน เรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์นั่นแหละจ้า ก็มีความรักกับ มหาดเล็กหรือว่าคนรับใช้ ของใน ในวังหรือในบ้านนั่นแหละจ้าแล้วก็ทีนี้ก็ เกิดเรื่องราวต่างๆนานาน้องชายเขาก็ได้เป็น ฮ่องเต้อะไรนี่แหละจ้าเหมือนหนังจีนที่เสมอจันได้ดูมานั่นแหละจ้าก็ทีนี้ก็พอมีเรื่องราวต่างๆการใช้ชีวิตฮ่องเต้นั่นก็มาเที่ยวบ้านพี่สาวพี่สาวนั่นก็หานางรำมาให้ ฮ่องเต้ได้ชมให้เกิดความพึงพอใจเพราะผลประโยชน์เป็นใหญ่ในโลกนั่นแหละจ้าแล้วทีนี้พอฮ่องเต้เห็นก็เกิดรักผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาแบบว่าคล้ายๆว่า spark กันนั่นแหละจ้าคนมีเป็นร้อยแต่ว่าทำไมถึงอชอบคนนี้ก็เพราะว่ามันมีคล้ายๆว่ามีความรู้สึกผูกพันนั่นแหละจ้ะคนฉันก็สามารถทำให้คนนี้ มีความสุขได้ฉันก็สามารถทำคนนี้มีสร้างก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมเลือกคนนี้จะเรื่องราวเป็นเรื่องอัตโนมัตินั่นแหละจ้าก็ เหมือนกับเรา จะได้ทำสิ่งนั้นจะได้ทำสิ่งนี้ก็มีเหตุปัจจัยเหมือนบั้งไฟที่ไป ดู ตามงานนั่นแหละจ้ะคนเป็นพันก็ไม่หล่นใส่มาหล่นใส่เราวันนี้แหละจ้ะ <laughs> ก็ทำให้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสนั่นแหละจ้ะพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ไม่ตกใส่อันนี้ก็คงเป็นละไว้ในที่ความเข้าใจครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของอาการดึงดูดซึ่งกันและกัน จากนั้นก็เกิดเรื่องราวต่างๆนานาก็ได้ พี่สาวของอคนรับใช้ในเจ้าหญิงนี่ก็มาอยู่ในวังแล้วก็ได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งแล้วก็ ได้ลูกได้เมียต่างกันไปแต่ว่าเจ้าหญิงองค์นี้ก็ชอบอ มหาเล็กคนนี้หรือว่าคนรับใช้นี่แหละจ้ะแต่ก็ไม่กล้าที่จะ บอกความจริงไปก็ได้แต่มาเจอกันแล้วก็พูดต่างๆนานาจนกระทั่งสุดท้ายก็เจอเรื่องราวต่างๆมารักมาชอบกันแต่ก็ไม่ได้เพราะว่าคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแม่ของเจ้าหญิงไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้หรือต่างๆนานาหรือตัวผู้ชายเองที่เป็น คนรับใช้ของเจ้าหญิงที่ว่ามาได้อยู่กับ น้องสาวที่น้องสาวมาได้เป็นเมียฮ่องเต้เสร็จแล้วก็ได้นำน้องชายเข้ามาในวังด้วยก็ได้เป็นอำมาตย์เป็นแม่ทัพอันนี้แหละจ้าเสร็จแล้วเจ้าหญิงก็เกิดการเรียนรู้ด้วยอัตโนมัติเพราะว่า สามีหรือ คำต่างๆนานานี่แหละจ้าไม่ได้พูดคำราชาศัพท์ <laughs> จ้าก็ตายจากไปแล้วก็เป็นได้ผัวใหม่อีกก็ ไม่ดีทำร้ายเจ้าหญิงก็แหละจ้าส่วนฝ่าย ผู้ชายน้องสาว น้องชายของ ฮองเฮาหรือไอ เป็นเมียฮ่องเต้นี่แหละจ้ะก็ได้เมียไปแล้วก็ เมียก็ตายไปละจ้ะแล้วก็ต่างคนก็ต่างเป็นโสดทีนี้เจ้าหญิงก็มาได้ความรู้ว่าเออถ้าฉันอ่าไม่ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งชีวิตคนเรามันก็น้อยนัก ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งคงไม่ได้ผัวคนนี้แน่ๆเลยเพราะฉันอยากได้อยู่กับเขา อ่าส่วนเรื่องราวที่จะได้มีการเพศสัมพันธ์นั้นก็เป็นผลพลอยได้ไปนั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็ทีนี้ก็ก็ชอบคนนี้มานานแล้วหลายปีเป็นสิบปีกว่าแล้วก็มีแต่สิ่งขัดขวางมีแต่สิ่งกีดกั้นไม่ให้ได้นั่นแหละจ้ะก็ทีนี้เจ้าหญิงก็ได้เรียนรู้ได้เจอประสบการณ์ต่างๆนานาก็ไปพูดกับอ่า น้องชายนางเอกนี่แหละจ้ะให้ชื่อว่าอ่า อ่าชื่อว่าอะไรดีชื่อว่าอ่า พีรพลนี่แหละจ้ะให้ชื่อว่าพีรพลก็แล้วกันเจ้าหญิงก็ไปหาพีรพลแล้วก็เจอกันแล้วก็ถามต่างๆนานาว่าตอนนี้ฉันก็ผัวฉันก็ตายไปแล้วคนแรกคนที่สองฉันไปแต่งงานใหม่แล้วก็ได้หย่าไปแล้วฉันจะอยู่กับเธอฉันรักเธอทีนี้อ่า แม่ทัพพีรพลนี่ก็บอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่เหมาะสมเจ้าหญิงสูงศักดิ์ต่างๆนานาจะมันจะสูงศักดิ์ยังไงเพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็น้อยนะให้ได้อยู่ด้วยกันเถิดตายก็ไม่ได้จากกันทีนี้อ่าสุดท้ายพีรพลนี่คือประสบการณ์ยังน้อยกว่าเจ้าหญิงก็คือบอกว่าไม่ได้ก็เลยขี่ม้าหนีไปเจ้าหญิงก็เสียอกเสียใจแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะเลยเดินทางต่อไปไปหาอ่า คล้ายๆว่าน้องชายตัวเองซึ่งเป็นฮ่องเต้นั่นแหละจ้ะก็ไปบอกว่าอ่าเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายปีเป็นสิบปีแล้วฉันจะแต่งงานกับอ่าพีรพลนี้จะได้ไหมฮ่องเต้ก็ไม่ได้หรอกมันไม่เหมาะสมอ่าเธอก็อ่ามันผ่านมาเหตุการณ์มันผ่านมาหลายปีแล้วก็รอคอยมาขนาดนี้แล้วก็ มีเรื่องราวข้อจำกัดต่างๆนานาจะว่ารอไม่ได้แล้วประสบการณ์ของฉันก็มีเยอะแล้วให้รอไปถึงไหนเพราะว่าอ่าไม่ต้องห่วงประสบการณ์ฉันมีเยอะแล้ว <laughs> เหมือนกับคนบอกว่าอ่าเคยมีผัวมีเมียมาแล้วประสบการณ์ในต่างๆนานาก็เคยมีมาแล้วทีนี้ก็พูดจูงใจต่างๆนานาจนมีคำอ่าที่พูดไปแล้วเกิดปัญญาเกิดการเรียนรู้ฮ่องเต้ก็เลยอ่าทั้งอ่า อ่า เมียฮ่องเต้เนี่ยแหละจะเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อ มันเกิดปัญญาแล้วชีวิตคนเราเนี่ยก็แสนสั้นถ้าไม่ทำวันนี้ก็ได้ตายจากกันแน่ๆสุดท้ายก็เลยได้มาเจอกันนะจ๊ะได้มาใช้ชีวิตแต่งงานด้วยกันก็ถือว่าเป็น เรื่องราวของการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเหมือนกับแบบว่าอายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่รู้เรื่องนี้มันก็มีข้อรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆอาจารย์ถ้าจะพูดให้ครบสมบูรณ์ก็คือว่าเรื่องราวต่างๆมันมีมิติพอที่จะเป็นไปได้ก็จะเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นแบบว่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับแบบว่าฉันรักเธอมากฉันจะเอาดวงดาว บนฟ้ามาให้เธอมันเป็นไปได้ยากแต่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมียานอวกาศไปเอาสะเก็ดหินสะเก็ดอะไรลงมาได้นั่นแหละจ้ะเรื่องราวต่างๆนานาก็เป็นการเรียนรู้ของชีวิตของแต่ละคนเพราะว่าเหมือนอ่าเขาบอกว่าชีวิตนี้ไม่ยืนยาวนักทุกวันนี้ยิ่งมีโรคโควิดมีต่างๆนานาแผ่นดินไหว สิ่งการเปลี่ยนแปลงอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนเมื่อรักใครชอบใครแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้ามันดูแล้วประเมินมันเป็นไปได้จริงๆก็ คนคนนั้นเขาก็จะสำเร็จนั่นแหละจ้ะ เหมือนเขาบอกว่าการ ชีวิตของเรานี้จะทำอะไรณวันนี้ก็ทำไปเถอะเพราะว่าชีวิตนี้ ไม่ยืนยาวนะเพราะว่าส่วนมากแล้วจะอยู่ไม่ถึงร้อยปีนั่นแหละจ้ะเสมอจันก็พูดเรื่องราวสนุกสนานคุยกันเล็กๆน้อยๆ สดชื่นแจ่มใสมีรูปแบบต่างๆนานานั่นแหละจ้ะไม่ให้ ซ้ำซากจำเจหรือว่าจำเจซ้ำซากก็ ในความคิดของคนดูนั่นแหละจ้ะก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะเรื่องราวต่างๆนานาของชีวิตการใช้ชีวิตก็เป็นสิ่งที่ เป็นมหัศจรรย์นั่นแหละจ้ะทุกๆคนเป็นสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์แต่ก็มีเรื่องราวที่มา ครอบคลุมไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องราวของการใช้กำลังต่างๆนานาแล้วจ้ะถ้าคนมีปัญญาก็จะสามารถใช้พลิกแพลงเกิดการเรียนรู้เกิดการอยู่ในทุกๆระบบทุกๆมิติให้เกิดการ ได้ประโยชน์สูงอะไรจ้ะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการ มิจฉาชีพที่พูดบ่อยๆนั่นแหละจ้ะหลอกลวงคนไม่อยากทำงานหนักอะไรต่างๆนานาอะไรจากความเชื่อเมื่อพิสูจน์ดูแล้วก็เข้าใจบางคนไม่รู้ก็ ไม่เข้าใจบางคนว่าอยากถูกหวยแต่ไม่ซื้อนี่ก็ไม่เป็นเป็นไปไม่ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่า อะไรทำไมไม่ซื้อถึงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต้องซื้อก่อนจ้ะถึงจะถูกจ้ะในระบบนั่นแหละจ้ะเหมือนกับบอกว่าไป ค้นหาหวยด้วยวิธีต่างๆเขาก็ให้อาจารย์ก็ให้หวยแต่ละคนไปแตกต่างกันไปก็จะมีคนที่ถูกคนที่ถูกก็จะพูดถึงบ่อยๆถ้าคนไม่ถูกก็ไม่ค่อยพูดถึงกันแหละจ้าเป็นเช่นนั้นเองเรื่องราวการใช้ชีวิตมีทุกมิติเกิดการฉลาดเกิดการเรียนรู้เกิดการประเมินออกว่าเออถ้าเรามีเงินร้อยหนึ่งเราจะใช้ให้หมดเลยไหมมันก็ไม่ได้ซื้อต่อไปนั่นแหละจ้ามันก็จะมีการประเมินกำลังเพราะว่าชีวิตนี้มันต้องผสมผสานปัจจัยสี่เข้าไปด้วยทำให้ชีวิตรอดได้แหละจ้ะรักกันมากขนาดไหนก็ต้องมีการกินอาหารมีการ มีชีวิตอยู่นั่นแหละจ้าถ้ามีชีวิตก็สมบัติก็มีคุณ คุณค่าถ้าไม่มีชีวิตแล้วสมบัติก็ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเพราะว่าตายไปแล้วนั่นแหละจ้าเรื่องราวการใช้ชีวิตนี้ถ้านำปัญญามาผสมผสานก็จะเกิดอ่าอ่าคล้ายๆว่าติดปีกบินไปได้จ้าในเรื่องราวต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยไม่ว่าเรื่องการต่างๆนานาในการคิดอ่าการอดทนทุกๆมิตินั่นแหละจ้าวันนี้ก็สนุกสนานคุยกันเล็กๆน้อยๆเรื่องราวของอ่าเจ้าหญิงอ่าคนหนึ่งซึ่งอยากจะได้คนนี้มาเป็นแฟนนานแล้วหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วรักกันไม่ได้กันสักทีนั่นแหละจ้าพอโอกาสที่พอเหมาะพอเจาะก็ทำมาทีแล้วแหละจ้าเพราะว่าไม่ต้องมีสิ่งที่ขัดขวางสิ่งอ่าคล้ายๆว่าข้อผูกมัดใดๆก็เป็นไปได้เลยแหละจ้าเรื่องราวต่างๆนานาก็อ่าเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นไปได้แล้วก็ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นสิบปากว่าไม่เท่าสิบปากว่าไม่เท่ากับมือคำสิบมือคำไม่เท่ากับตาเห็นไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนั่นแหละจ้ามวนมวนไม่ต้องมวนก็มวนเจอกันในคลิปหน้าจ้า